สวัสดีค่ะ บริษัท ดี พี Food and Bakery Equipment เป็นบริษัทในเครือบริษัท ดี แพ็คเก็จเซลเซอร์วิส สองพันสิบเก้า จำกัด เราขอนำเสนอเครื่องปั้นขนมจีบ รุ่น สาม แถว ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การผลิตเชิงอุตสาหกรรม เครื่องรุ่นนี้สามารถปั้นขนมจีบได้มากถึง เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ลูกต่อชั่วโมง จากวิดีโอที่ลูกค้าได้ดูจะมีชุดเรียงขนมจีบลงถาดตอบโจทย์ลดคนเพิ่มปริมาณงานได้มาก ช่วยเพิ่มกำลังการผลิตได้อย่างมหาศาล และลดต้นทุนด้านแรงงานได้อย่างชัดเจนตัวเครื่องทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ ใช้งานง่าย โครงสร้างแข็งแรง ทำความสะอาดสะดวก และยังช่วยให้ขนมจีบที่ผลิตออกมา มีขนาดเท่ากัน รูปทรงสวยงาม เหมาะสำหรับทั้งร้านอาหาร โรงงาน หรือผู้ที่ต้องการผลิตเพื่อการส่งออก และที่สำคัญ เรายังมีทีมช่างมืออาชีพและบริการหลังการขายที่ดูแลคุณอย่างใกล้ชิดตลอดอายุการใช้งาน หากคุณกำลังมองหาเครื่องปั้นขนมจีบคุณภาพสูง เลือกใช้บริการกับเราได้เลยค่ะ ที่สำคัญเรายังมีอีกหนึ่งธุรกิจคือบริการรับแบ่งบรรจุและ บริการให้เช่าเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดโทรมาหาพิมพ์ เลยนะคะ